วัสดีครับ มีมากมายหลายคำถามเลยครับสำหรับเงินดิจิตอลที่จะได้ในช่วงนี้ ซึ่งก็จะมีหลาย ๆ ท่านมีคำถามอยู่ในใจครับว่า เอ๊ะถ้าเกิดทำมาแล้วเนี่ย มันจะมีผลดีผลเสียยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้ ผมอยากจะเล่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งให้ฟัง เมื่อเช้าผมได้ขับรถเข้าไปในตัวอำเภอ แล้วก็ผ่านหน้าธนาคารธกสตรงจุดตู้ เอ ที เอ็ม ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องของเราไปยืนรอกดเงินเนี่ยประมาณสักเกือบจะสองร้อยคนได้นะครับ ซึ่งก็เป็นปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าช่วงประมาณสักวันที่สิบของแต่ละเดือนเนี่ยทางรัฐบาลก็จะมีการโอนเงินเข้ามาให้นะครับ ซึ่งก็จะคือเรียกว่าเป็นบัตรสวัสดิการหรือว่าบัตรคนจนจำนวนเงินก็คืออยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ถึงแม้จะเป็นจำนวนเงินที่ไม่มากแต่ผมบอกได้เลยครับว่าจำนวน หกร้อย บาทนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากเลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องแถวต่างจังหวัดของเราคนไม่มีตังค์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก ในอนาคตผมก็คาดหวังว่าในเรื่องของเงินสวัสดิการของพ่อแม่พี่น้องเราน่าจะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับ